อาหารดีมีประโยชน์ คือผักสด เนื้อหมู ปู ปลา เป็ด ไก่ ไข่นม ผลไม้นานา ล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้ว คำคล้องจองเมื่อสักครู่เนี่ย เมื่อเด็กๆได้ยินแล้ว เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะ ว่าสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนรู้อยู่กับหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนรู้เนี่ย เรามาทวนคำคล้องจองกันอีกสักหนึ่งรอบ พร้อมทำท่าทางไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ 1 2 3 อาหารดีมีประโยชน์ คือผักสด เนื้อหมู ปู ปลา เป็ด ไก่ ไข่นม ผลไม้นานา ล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา เก่งมากค่ะเด็กๆ ทำได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่ได้ไม่เป็นไร หัดทบทวนแล้วก็ทำอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ เด็กๆ คะจำได้ไหมคะว่าในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยคุณครูไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่คุณครูก็ยังให้ปริศนาเด็กๆอยู่ เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะว่าในตะกร้ามีอะไร ถ้าอยากรู้แล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เฉลยนะคะเด็กๆ ในตะกร้าเรามีอะไรบ้างคะเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก มองไม่ทันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปหยิบของพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกคืออะไรนะยืนอยู่หน้าตู้เนื้อสัตว์แล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ อย่างแรกที่คุณครูหยิบออกมาก็คือหมูบดนั่นเอง ว้าว อย่างต่อไปล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เต้าหู้ไข่ไก่ และ อย่างสุดท้ายที่เราจะหยิบจากที่นี่ก็คือวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ จ่ายตังค์แล้วคุณครูก็เตรียมถุงผ้ามา เก็บอาหารที่เราซื้อวัตถุดิบที่เราซื้อใส่ถุงผ้า เป็นการประหยัดลดโลกร้อนนะคะ ไม่ใช้ถุงพลาสติก ใช่แล้วค่ะเด็กๆ จากวัตถุดิบที่เราเตรียมมานะคะ สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือ แกงจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับนั่นเอง แต่เอ๊ะวัตถุดิบสำคัญที่หายไปคืออะไรคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยใบตำลึงนั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมไปเก็บช่วยคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เด็กๆคะนี่ก็คือต้นตำลึงนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆมาเก็บตำลึงช่วยคุณครูกันดีกว่า ตำลึงต้นนี้นะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีแน่นอน ใบตำลึงนะคะ มีสรรพคุณก็คือช่วยดับพิษร้อน แล้วก็มีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาด้วยค่ะ นอกจากจะนำไปทำแกงจืดเต้าหู้หมูสับแล้วเนี่ย ใบตำลึงก็ยังสามารถเอาไปทำต้มเลือดหมูหรือว่าทำใบตำลึงผัดไข่นั่นเอง หลังจากที่คุณครูเก็บใบตำลึงจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากลับไปทำแกงจืด ตำลึงเต้าหู้หมูสับกันดีกว่า ระหว่างทางนะคะ คุณครูก็เจอดอกอัญชัน เก็บมาเผื่อไว้ทำน้ำอัญชันกินดีกว่า ว่าแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าการที่อาหารเราจะอร่อยเนี่ย มันต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก นั่นก็คือการปรุงรสชาตินั่นเอง รสชาตินะคะก็คือสิ่งที่ทำให้อาหารเราเนี่ยมีรสสัมผัสที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ซึ่งมีอยู่หลากหลายรสชาติเลย อย่างแรกก็คือรสหวาน ก็ได้จากน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง หรือรสหวานจากธรรมชาติอย่างน้ำผึ้ง รสต่อมารสเค็มก็จะได้จากน้ำปลา หรือจากเกลือนั่นเอง รสชาติต่อมาก็คือรสเปรี้ยวได้จากมะนาวนะคะ และรสขมก็ได้จากมะระนั่นเอง ส่วนรสเผ็ดนะคะ ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ บางที่ก็บอกว่าเป็นรสชาติ แต่บางที่ก็บอกว่ามันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดของร่างกายเรานั่นเองค่ะ หลังจากรู้แล้วนะคะ ว่าทำยังไงแกงจืดของเราถึงจะอร่อย แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบกันต่อเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะ ใบตำลึงที่เราเก็บมาก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างไปเลย ล้างตำลึงเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเตรียมวัตถุดิบ วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างเอ่ย เอ๊ะ เด็กๆพอจะสังเกตเห็นไหมคะ วัตถุดิบในจานนี้มีครบทั้ง 5 หมู่เลยนะคะ เด็กๆ ซึ่งอย่างแรกก็คือหมูบดอยู่ในหมวดโปรตีน และอีกอย่างก็คือเต้าหู้ไข่ไก่นั่นเองก็อยู่ในหมวดโปรตีนเช่นกันค่ะ อย่างต่อมาคือวุ้นเส้นเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ อย่างต่อมาใบตำลึงนั่นเองมีทั้งเกลือแร่และวิตามินนั่นเองค่ะ และหมวดสุดท้ายไขมันได้จากน้ำมันกระเทียมเจียวนั่นเอง และการปรุงรสของวันนี้นะคะ เราปรุงอยู่2รสชาติก็คือรสเค็มจากน้ำปลาและรสหวานจากน้ำตาลค่ะ พร้อมประกอบอาหารไปกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูก็จะปรุงรสหมูบดด้วยน้ำปลานิดหน่อย ปรุงเสร็จแล้วคุณครูก็ปั้นหมูบดเป็นก้อนๆนะคะ เวลารับประทานหรือเวลาเอาไปต้ม มันจะได้ไม่แตกตัวนั่นเองอะก่อนปั้นคุณครูล้างมือแล้วนะคะ เด็กๆ ปั้นปั้นอะเสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือด ปรุงรสด้วยคนอร์ รอน้ำเดือดนะคะ จากนั้น นำหมูบดที่เราปั้นเป็นก้อนลงไปต้มค่ะ ต้มต้มจนสุกนะคะ หลังจากหมูสุกแล้วใส่วุ้นเส้นลงไป จากนั้นก็ใส่ใบตำลึงลงไปเลยค่ะเด็กๆไม่ต้องต้มนานนะคะ เอาแค่ใบตำลึงเริ่มนิ่มลงนิดหน่อยก็พอแล้วค่ะ พอใบตำลึงนิ่มลงนะคะ ก็ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปเลยจากนั้นนะคะก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยได้รสชาติที่ชอบหรือยังนะ จากนั้นชิมค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือใส่กระเทียมเจียวนั่นเอง เป็นยังไงคะ แกงจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับ ใส่วุ้นเส้นด้วย น่าทานไหมคะเด็กๆ และนี่ก็คือเมนูอาหารดีของคุณครูนะคะ แล้วเมนูอาหารดีของเด็กๆคืออะไร เย็นนี้รับประทานอะไร อย่าลืมถ่ายมาอวดคุณครูบ้างนะคะ บ๊ายบาย